ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นรอบบ่ายของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นนิเคอิรอบบ่ายวันนี้วิ่งรูด สี่ กับ หก ฟัน หก เจาะ สี่สอง สี่สาม สี่ห้า หกสาม หกห้า เม็ดเดียว หกแปด ชุด สาม ตัว สองหกแปด เก้าสี่สอง และ สามหกเจ็ด ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ